โอ้ พี่น้องจ๋า วันนี้เหม็นขนาดครับ อำเภอเถิน จังหวัดลำปางครับพี่น้องจ๋า สาบอันกลิ่นหมูขนาดครับพี่น้องจ๋า ไอ้ตี้เปิ้นขายหมูหมูเหมอเหมอแม่แม่นี่นะ ป๊าดโธ่ มีหลายเจ้าครับ ยิ่งอยู่แถวนี้ เอ็นดูคนตี้เปิ้นอยู่แถวเนี้ยครับ เปิ้นบอกว่าแจ้งไปหลายเตื้อละ ก็บ่มีอะหยังดีขึ้น ก็เปิ้นเส้นใหญ่ขนาดนี้ จะมีเรื่องได้จาใด ปะโธ่ ผ่อแล้ว โอ้โหย บ้านเมืองเฮาครับพี่น้องจ๋า กับโควิด กับควันหมอกควันนี่ก็แย่จะพออยู่ละ มาปะเรื่องหมู่นี้แหม เออ บ่ฮู้จะจ้วยจาใด ผมเป๋นเสียงเป๋นเรื่องก็เป๋นแค่เสียงเล็กๆ ก็เพียงทำได้แค่นี้แหละครับ คนมีสตางค์ใหญ่ๆ น่ะ เฮ้อ เอ็นดูคนตุ๊กข์ก็ต้องอดทนดมกันต่อไป เฮ้อ จากใจ๋ผมวีเจเสือน้อยนะ ตรงเนี้ยพี่น้องจ๋า อำเภอเถินครับพี่น้องจ๋า มองภาพบรรยากาศครับ เมืองเล็กๆ ครับ แต่ก็จะไม่เล็กธรรมดาครับพี่น้องจ๋า นี่ตามหั้น จากผมวีเจเสือน้อย บอกให้ทุกท่านว่า เนี่ย ความเดือดร้อนของพี่น้องคนแถวเนี้ย เปิ้นแจ้งไปหลายเตื้อแล้ว แต่บ่มีการเคลื่อนไหวหยังสักอย่าง เฮ้อ ครับ